ท่านผู้ชมครับรองอธิบดีกรมปศุสัตว์พูดถึงการนำซากหมูเถื่อน สี่จุดห้า ล้านกิโลกรัมไปฝังกลบที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดสระแก้วครับว่าจะฝังด้วยหลักวิชาการจะไม่มีการกระทบต่อชุมชนและหมู่บ้านอย่างแน่นอนครับ สำหรับไปดำเนินการครั้งนี้ก็จะมี ห้า หน่วยงานหลักครับที่ช่วยกันทำคือกรมปศุสัตว์กรมสอบสวนคดีพิเศษกรมศุลกากรสภาเกษตรกรและสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติซึ่งเนื้อหมูเถื่อนที่นำมาฝังตรงนี้ก็มีน้ำหนักมากกว่า สี่ล้านห้าแสนกิโลกรัมหลังจากที่ตรวจยึดได้ภายในท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีก่อนหน้านี้โดยสำหรับการฝังกลบเนื้อหมูเถื่อนวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองแล้วนะครับที่รถตู้คอนเทนเนอร์จะต้องผ่านการตรวจชั่งน้ำหนักภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้วในตำบลคลองไก่เถื่อนอำเภอคลองหาดจากนั้นก็จะนำเนื้อซากหมูเถื่อนเข้าไปฝังกลบบริเวณด้านหลังศูนย์วิจัยใช้พื้นที่ประมาณสิบไร่สำหรับการฝังกลบโดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมบ่อฝังกลบเอาไว้ทั้งหมดสี่บ่อครับความกว้างบ่อละเก้าเมตรลึกสี่เมตรยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ ท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นายบุญยกฤษปิ่นประสงค์ครับเดินทางลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยท่านระบุว่าการฝังกลบเนื้อหมูเถื่อนในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ทำให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้านน้อยที่สุดโดยมีผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนความกังวลของชาวบ้านโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของน้ำซึมใต้ดินที่อาจจะซึมไปถึงแหล่งน้ำที่ชาวบ้านอยู่อาศัยห่างออกไปประมาณสองกิโลเมตรหรือไม่ทางเจ้าหน้าที่จะใช้ผ้าใบปูรองพื้นบ่อด้านล่างไว้และจะมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำใต้ดินทั้งก่อนและหลังส่วนปัญหาในเรื่องของกลิ่นท่านรองอธิบดียืนยันว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เคยไปฝังแบบนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จุดอื่นๆที่อยู่ใกล้ชุมชนมากกว่าที่นี่อีกแต่ก็ไม่เคยเกิดผลกระทบเรื่องของกลิ่นแน่นอนเพราะว่าเนื้อหมูที่นำมาฝังกลบสี่ล้านกว่ากิโลกรัมชุดนี้มีแค่เนื้อหมูเท่านั้นครับไม่มีเครื่องในที่จะทำให้เกิดแก๊สแล้วก็จะมีกลิ่นขณะที่ทางด้านของปศุสัตว์จังหวัดสระแก้วนายประสิทธิ์ต้อยติ่งเปิดเผยว่าปัญหาการขุดหลุมฝังกลบพื้นที่ติดภูเขาแบบนี้บางจุดนั้นไม่สามารถขุดหลุมให้ลึกไปถึงสี่เมตรได้เพราะว่าไปเจอก้อนหินขนาดใหญ่นะครับเจ้าหน้าที่ก็แก้ปัญหาด้วยการเฉลี่ยเนื้อหมูที่ฝังกลบให้เสมอเท่ากันทุกจุดเพื่อที่จะฝังกลบดินจากเนื้อหมูให้สูงขึ้นไปถึงสี่เมตรหรือเพื่อเพิ่มการฝังกลบดินให้มากขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของกลิ่นที่อาจจะกระทบกับชาวบ้าน แต่ว่าก็เป็นเรื่องของเรื่องเดียวกับที่ท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์บอกเพราะว่าตรงนี้ที่นำมาเนี่ยมีแต่มีแต่เนื้อหมูเท่านั้นนะครับไม่มีเครื่องในเพราะฉะนั้นเรื่องกลิ่นเนี่ยท่านปศุสัตว์จังหวัดสระแก้วก็ไม่กังวลเหมือนกันครับ